ครับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องของขวัญจาก TikTok นั่นเองนะฮะก็ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรนะครับตอนนี้เขาส่งมาให้นะครับก็เป็น ของรางวัลนะฮะนี่ครับเห็นไหมฮะ เป็นของ มาแกะดูนะครับว่าข้างในเป็นอะไรนะครับฉะนั้นเองตอนนี้เล่น TikTok นะครับ ดีมากๆนะครับเพื่อนๆนอกจากการมีแคมเปญดีๆให้พวกเราเล่นแล้วเนี่ยการเชิญเพื่อนแล้วรับเหรียญต่างๆนะฮะใครยังไม่มีก็ไปโหลดลิงก์ข้างล่างนี่ได้เลยนะครับหรือจะ โหลดลิงก์ของเพื่อนๆก็ได้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยว TikTok เนี่ยเขามีแคมเปญดีๆมาให้เราเล่นตลอดนะครับการเล่น TikTok ที่ถูกวิธีเหมือนการเชิญเพื่อนเนี่ยก็ต้องเชิญเพื่อนที่เป็นเครื่องใหม่นะครับเป็น Account ใหม่เท่านั้นนะครับไม่ลบเครื่องไม่ล้างเครื่องนะครับในการเล่น TikTok นะครับดังนั้นเองพวกเราควรเล่น TikTok ให้ถูกวิธีนะครับก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับจะนำข้อมูลนำเทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกวันครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูว่าในกล่องคืออะไรไปดูกันเลย เดี๋ยวเราจะมาดูเลยนะครับว่าข้างในคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราจะแกะพร้อมกันเลยนะครับ ห่อมาดีมากๆครับแน่นหนามากอันนี้ก็คือเป็น ของขวัญจาก TikTok นะครับตัวนี้ก็คือส่งมาให้นะครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าข้างในเป็นอะไรกันนะครับ โหดีใจมากๆนะครับคือจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ดีใจนะครับถ้าคือได้รับจาก TikTok นี่ ก็คือพิเศษมากเลยนะครับ นี่ก็แกะดูพร้อมกันเลยครับเพื่อนๆผมก็ยังไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไรนะครับ นี่ก็ลุ้นว่าจะเป็น iPhone 12 หรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้มีการเชิญเพื่อนนะครับรับ รางวัลเชิญเพื่อนสูงสุดรับ iPhone นะครับแล้วก็ทองคำแท่งนะฮะ เนี่ยครับเดี๋ยวดูโหห่อมาดีมากๆนะครับ ดูนะครับว่าของข้างในเป็นอะไรนะครับตอนนี้ก็ตื่นเต้นไปด้วยกันครับเพื่อนๆเรามาดูซิว่าข้างในคืออะไร แกะดูครับตอนนี้ก็ TikTok เขามีแคมเปญเยอะมากนะเพื่อนๆใครยังไม่มี แอป TikTok นะครับก็โอ้โห
อุ้ยเป็น iPhone นี่เป็นอะไรอะหมู
ดีมากๆเลยนะครับ
อะไรไม่รู้เดี๋ยวจะเปิดข้างในนะ
ดีมากๆเลย สวยมากเลยนะครับขนาดกล่องยังสวยเลยนะฮะโอ้โห ว้าว
นะ
นี่นะครับโอ้โห สวยมากๆเลยครับเดี๋ยวมาดูว่าข้างในคืออะไรกันนะครับเดี๋ยว ค่อยๆแกะนะครับโอเค โอ้ย
ยูตื่นเต้น
สวยมากเลยครับ โอ้แค่กล่องก็สวยแล้วนะเพื่อนๆโอ้โห เนี่ย TikTok ให้มาดีมากๆเลยนะครับ สุดยอดมากเดี๋ยวมาดูกันครับว่าข้างในคืออะไรนะครับ หาที่แกะแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อน ดูนะครับ <laughs> ต้องดันหรือเปล่าครับ ต้องดันตูดหรือเปล่า
มันต้องมีที่แกะ
ไม่ต้องดันตูดต้องดันตูด โอ้หาที่แกะไม่เจอนะครับเพื่อนๆใจเย็นนะใจเย็นนะครับอ๋อนี่ครับต้องฝั่งนี้ครับผม ใช่ไหมครับ
อ๋อ
โอ้ เจอแล้วครับเจอแล้ว ว้าว ข้างในเป็น
โอ้ โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง
โน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับโอ้โหสวยมากๆนะครับ
โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง
<laughs> เป็นโน้ตบุ๊กนะครับโอ้อันนี้ก็คือน่าจะเป็น เกี่ยวกับ ปฏิทินนะฮะโอ้โหสวยมากๆนะของ TikTok ฮะ สวยมากโอ้แล้วก็เป็นปากกานะครับ สวยงามมากๆนะครับดูข้างในครับเป็นอะไรครับ สวยมากครับ อ๋อตัวนี้จะเป็น
อะไรอ่ะ
อะไรเอ่ย น่าจะเป็น หูฟังครับผม
โอ้สวยมาก
ขอบคุณมากๆเลยนะครับกำลังอยากได้เลยเป็นหูฟังนะครับ
นี่
ว้าว เป็นหูฟังจาก TikTok ครับผมแล้ว ตัวนี้คืออะไรครับ โอ้
เป็นเม็ดเม็ดนี่
ขอบคุณ TikTok มากๆเลยนะครับโอ้โห ดีมากๆนะเพื่อนๆใครยังไม่มีแอปนะไปโหลดแอป TikTok มาเล่นกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้คืออะไรครับ
ที่ใส่ตรงนี้มั้ง
อ๋อจะเป็นยา
ใช่
งรองนะครับแล้วฝั่งนี้คืออะไรครับ
เปิดไม่เป็น
ฝั่งนี้ก็คือ อะไรครับ
ไม่รู้จักอ่ะ
น่าจะเป็นตัวแปะโทรศัพท์นั่นเองนะฮะใช่ไหมครับ
ใช่
น่าจะเป็นตัวแปะโทรศัพท์ในรถนะครับโอ้โหเท่มากเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆโอ้ขอบคุณ TikTok มากๆครับ ไปเล่น TikTok กันครับเพื่อนๆ